สวัสดีพี่น้องมื้อนี้วันหยุดพี่น้องเราจะมาทำขนมกล้วยเด้อพี่น้อง วัตถุดิบเขาก็มีน้ำตาลมะพร้าว ข้าวเหนียว เหนียวข้าวเหนียวข้าวเจ้านิดนึงมีกล้วย มีกะทิ มีบักพร้าว กล้วยกับสุกงอมๆเด้อพี่น้อง มาเบิ่งการทำเลย ก่อนอื่นเราก็เฮ็ดกล้วยเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนเด้อพี่น้อง เขาสิบ่ใส่น้ำตาลหลายบ่ใส่แป้งหลายพี่น้อง เอาไปเฮ็ดประมาณนี้แหละ มือล้างเลยเด้อพี่น้อง ตรงค่อยบ่ล่ะ มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นพี่น้อง ขนมกล้วยห่อใบตอง วันหยุดกิจกรรมก็เป็นจั่งซี้แหล้วพี่น้อง เฮ็ดขนมกิน ก่อนอื่นเราก็ ยองให้กล้วยมันเละก่อนเด้อพี่น้อง วันนี้คือใส่แป้งลงไปเด้อพี่น้องแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าว
แป้งข้าวเหนียวสามส่วนข้าวเจ้าหนึ่งส่วน
ประมาณนั้นแหละ มันยองเด้อพี่น้อง โว้ อยากให้มันดูเหนียวนะพี่น้องตามจริงว่าใส่ก็ได้แป้ง ใส่ มันมีถุงมือพี่น้องก็เอาถุงนี่ละยอง ใส่น้ำตาลลงไป บีบีกันเด้อพี่น้อง มันบ่แหลก ตับกัน ตับกัน ใส่กะทิลงไปเด้อพี่น้อง โอ้สนิทละ ยมบกพร้าวมาใส่เนี่ย พร้าวมาใส่
อันไหน
ดอกพร้าวนั่นแหละ นู่นอันนั้น พี่น้องที่ใส่บักพร้าวด้วยไหม ไปเลย
พอยัง
อีกนิดนึง พอ คลุกบักพร้าวลงไปพี่น้อง สิมาห่อด้วยพี่น้องวันนี้ ขนมกล้วย ของช่องกูยบุรีรัมย์ Channel เด้อพี่น้องวันว่างมื้อนี้ วันหยุด นี่แหละจะมาห่อเลยเด้อพี่น้องวันนี้ หุ่นใบตองเอาหลายพี่น้อง
ขี่เล็กหน่อย
<laughs> ขี่เล็กน้อยมันเป็นแบบนี้น่าเว่าหลาย
อืม วนนอน
ขนมปรี๊ดขนมปรี๊ด
สนับสนุนด่วน สปอนเซอร์หลัก
อืม อืมจ้า กะทิ หน่อยพูดว่า พี่น้อง โอ้ย แหลกแล้วเขาก็ใส่เกลือลงไปพี่น้อง ไปเลย โอ้ยกะทิเป็นอย่างคือนะ หลายแท้เข้มพอเป็นเกลืออันนี้พ่อม ทำการห่อเลยเด้อพี่น้องวันนี้ ห่อแบบธรรมดาแล้วพี่น้อง กินเองนะพี่น้องห่อแบบนี้ล่ะ ทุบลงไป มาแบบนี้ แล้วพี่น้อง ขนมกล้วย แบบง่ายๆ
เขาบ่เอาด้านหน้ามันบ่
นี่เอาข้างหลังพี่ พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดเด้อพี่น้องง่ายๆต้องใส่น้ำตาลหลายไม่ต้องใส่แป้งหลาย ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้องเราก็ทุบลงไปให้เป็นซี่ มาแบบนี้ มาแบบนี้ ง่ายๆพี่น้อง อีกอันนึงพี่น้อง จะมาเบิ่งตอนสุกเลยเด้อพี่น้องมานี่ ใหญ่ๆบ่พอบ้านว่าเอาใหญ่ๆ สิเฮ็ดใหญ่ๆให้เพิ่นเด้อพี่น้อง พิเศษ เพิ่นสิกินบ่คันเฮ็ดใหญ่ๆ
เขาคือบ่เอากล้วยหอมเฮ็ด
เพิ่นหอมเข้าไปเฮ็ดด้วยกันแต่มันบ่แซ่บมันจะออก มันจะออกเปรี้ยวๆ อีกอันนึงพี่น้อง ขนมกล้วย สิเฮ็ดพิเศษพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะกินบ่
มันไปฝากลุงดำมันอันเดียวอิ่มเลย
ใหญ่ๆ เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้
คือหมกหน่อไม้
หมกลงไว้สวยเลย เฮ้ย ยังไงพี่น้อง เอา ตอบก่อน แล้วสิไปหนึ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ไปหนึ่งเลยเด้อพี่น้องได้ยี่สิบห่อพอดีพี่น้อง พี่น้องจะมาหนึ่งเลยเด้อบัดนี้ มาเบิ่งตอนสุกนะพี่น้อง พี่น้องเสร็จแล้ว เด้อบัดนี้พี่น้อง เปิดเลยมันจะเป็นแนวใด ขนมกล้วย ลืมไป ซ้อน ชิมดิ หวานกล้วย ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเองเด้
กล้วย
ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ที่ช่องกูบุรีรัมย์ Channel มีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆมื้อนี้สวัสดีจ้า